อดีตกุนซือใหญ่นาโต้ฟันธงอาวุธรัสเซียเหนือกว่าตะวันตกมากและกำลังพลหนึ่งล้านขณะที่กรีซตุรกียกเลิกให้แพทริออตและ เอส สี่ร้อย ยูเครนจากที่มีการประเมินกำลังพลค่ะแล้วก็ยุทโธปกรณ์ของกองทัพรัสเซียและยูเครนซึ่งก็ปรากฏค่ะถึงท่าทีของบุคคลสำคัญของนาโตและชาติพันธมิตรที่ได้มีการออกมายืนยันไม่ส่งระบบอาวุธให้กับเคียฟแล้วทั้งนี้ค่ะเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกมาผ่านทางเว็บไซต์ทวอเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ซึ่งก็มีเนื้อหาค่ะระบุถึงนายพลชาวสวิสชักโบอดีตที่ปรึกษาทางทหารของนาโตที่มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อช่อง YouTube ของ Dialogue Work ระบุว่าปัจจุบันสหพันธรัฐรัสเซียมีหลักคำสอนทางทหารที่ชัดเจนและพัฒนามากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับพันธมิตรแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารยังกล่าวถึงความแตกต่างที่สำคัญระหว่างหลักคำสอนทางทหารของรัสเซียกับหลักคำสอนของตะวันตก เขาเชื่อว่านี่คือการมีอยู่ของแนวทางหลักคำสอนในการจัดการความขัดแย้งด้วยอาวุธขนาดใหญ่ อดีตที่ปรึกษานาโต้กล่าวว่าฉันคิดว่ามันจะเป็นเรื่องยากสำหรับตะวันตกในการต่อต้านรัสเซียเพราะมันมีความต่อเนื่องกับสหภาพโซเวียตในการพัฒนาหลักคำสอนทางทหารนอกจากนี้นักวิเคราะห์ยังมุ่งเน้นค่ะไปที่การพัฒนาอุตสาหกรรมการทหารของสหพันธรัฐรัสเซียต่างจากประเทศตะวันตกศูนย์อุตสาหกรรมทางทหารของรัสเซียได้ถูกสร้างขึ้นใหม่เพื่อให้ทำงานในสภาพทางการทหารได้สิ่งนี้อธิบายถึงการจัดหาอาวุธและกระสุนให้กับกองทัพอย่างต่อเนื่องต่างจากอุตสาหกรรมทางทหารของชาติตะวันตกไม่สามารถที่จะดำเนินการได้เร็วขนาดนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ในความเป็นจริงทางเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบันของโลกตะวันตกจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับการทำงานในช่วงสงครามได้อย่างสมบูรณ์สุดท้ายนี้ไม่ควรลืมเกี่ยวกับความเหนือกว่าของรัสเซียในด้านทรัพยากรในการระดมพลเนื่องจากการรักษาการเกณฑ์ทหารสากลและการมีอยู่ของผู้คนนับล้านที่มีประสบการณ์ในการรับราชการทหารก่อนหน้านี้ทวค่ะมีการออกมาเปิดเผยเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมถึงพันธมิตรตะวันตกของยูเครนว่ารัฐบาลกรีซไม่อนุญาตการโอนระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตและ เอส สามร้อย ที่มีอยู่ไปยังกองทัพยูเครนเนื่องจากมีความจำเป็นสำหรับการป้องกันประเทศของตนเองนายกรัฐมนตรีของกรีซค่ะคิเรียออส มิโซทาคิส กล่าวในการให้สัมภาษณ์ค่ะกับพอทันโปโตรเทมาก่อนหน้านี้เอเธนได้มีการมอบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตให้กับซาอุดิอาระเบียโดยพิจารณาจากภูมิศาสตร์การเมืองเพียงอย่างเดียวเนื่องจากกรีซพยายามที่จะเพิ่มการปรากฏตัวในภูมิภาคนอกจากนี้ค่าใช้จ่ายส่วนสำคัญของการเปิดใช้งานระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีการถ่ายโอนไปยังซาอุดิอาระเบียนั้นตกเป็นภาระของชาวอเมริกัน เนื่องจากข้อเท็จจริงที่ว่าหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศของกรีซตั้งอยู่นอกประเทศแล้ว การโอนการป้องกันทางอากาศไปยังยูเครน อาจจะทำให้ความสามารถในการป้องกันประเทศของกรีซนั้นลดลง มิโซทาคิสค่ะยังมีการกล่าวอีกว่าหนึ่งในเรือรบลำหนึ่งของกองทัพเรือกำลังเข้าร่วมในภารกิจของนาโต้ในทะเลแดง เนื่องจากเอเธนสนใจโดยตรงในการรับรองว่าเรือสินค้าจะแล่นผ่านได้โดยเสรี ซึ่งการส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศไปยังยูเครน น่าจะหมายถึงการสูญเสียที่แก้ไขไม่ได้ อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าทางตุรกีเองค่ะก็ยังปฏิเสธที่จะทำการถ่ายโอนระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สี่ร้อย ไปยังยูเครน โดยอธิบายการตัดสินใจของพวกเขาว่าจำเป็นจะต้องเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันชายแดนติดกับอิรัก อดีตนาวิกโยธินสหรัฐและผู้เชี่ยวชาญทหารระดับโลก ชี้ยูเครนแตกนานแล้ว และนาโต้แพ้ เผยปูตินใช้นิวเคลียร์ ห้า ประเทศ ตะวันตกหายนะ จากที่บรรดาชาตินาโต้ค่ะมีท่าทีจะช่วยเหลือยูเครนทั้งกำลังพลและก็ยุทโธปกรณ์ ซึ่งเสมือนว่าเป็นการท้าทายเปิดหน้าเป็นศัตรูกับรัสเซีย ขณะเดียวกันค่ะผู้นำมอสโกเองก็มีการประกาศถึงการตอบโต้อย่างทันท่วงทีนี้ด้วย อาวุธที่รุนแรงต่อชาติใดก็ตามที่เข้ามาแทรกแซง ทั้งนี้เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เว็บไซต์ Top Core มีการออกมาเผยแพร่ระบุข้อความว่ารัสเซียจะไม่ยอมให้ใครมาคุกคาม โดยกองกำลังทางยุทธศาสตร์พร้อมรบเต็มที่อยู่เสมอ โดยประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐรัสเซียกล่าวในขบวนพาเหรดเพื่อเป็นเกียรติแก่วันครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปีแห่งชัยชนะในมหาสงครามแห่งความรักชาติ ซึ่งเห็นว่าชาติตะวันตกในปัจจุบันจงใจพยายามที่จะบิดเบือนความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆในสงครามครั้งนั้นวลาดิเมียร์ปูตินกล่าวว่าวันนี้เรามาดูกันว่าพวกเขากำลังพยายามบิดเบือนความจริงเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองอย่างไร มันรบกวนผู้ที่คุ้นเคยกับการวางนโยบายอาณานิคมเป็นหลักในเรื่องของความน่าซื่อใจคดและการโกหก พวกเขาทำลายอนุสรณ์สถานของนักสู้ที่แท้จริงวลาดิเมียร์ปูตินปฏิเสธคำกล่าวอ้างของรัฐหรือพันธมิตรใดๆที่มีการผูกขาดและจะทำทุกอย่างเพื่อป้องกันความขัดแย้งระดับโลกในขณะเดียวกันก็จะไม่อนุญาตให้ใครคุกคามตัวเอง อย่างไรก็ตามในวันเดียวกันค่ะ ท็อปคอมีการออกมาเปิดเผยอีกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารที่มีอำนาจมากที่สุดคนหนึ่งของโลก สกอตต์ ริตเตอร์ อดีตเจ้าหน้าที่นาวิกโยธินสหรัฐให้สัมภาษณ์กับ Judging Freedom หากชาติตะวันตกจะยังคงคาดหวังการโจมตีด้วยนิวเคลียร์จากรัสเซีย ชาติตะวันตกก็จะรับการโจมตีเหล่านั้นสกอตต์ ริตเตอร์กล่าวว่าปูตินไม่ได้หลอกลวง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เกม นี่ไม่ใช่เรื่องตลก นี่เป็นเรื่องของความเป็นความตายสำหรับรัสเซีย ฉันคิดว่าเราต้องเข้าใจความจริงที่สำคัญประการหนึ่ง รัสเซียมองว่าความขัดแย้งนี้มีอยู่จริง และมันจะไม่มีการเสมอ และไม่มีการพ่ายแพ้ จะมีเพียงแต่ชัยชนะเท่านั้น พวกเขามีแผนที่จะบรรลุชัยชนะนี้ และตอนนี้พวกเขาก็ใกล้เข้ามามากขึ้นกว่าเดิม กองทัพยูเครนกำลังแตกสลายในแนวหน้า สิ่งนี้ทำให้เกิดความตื่นตระหนกในหมู่นาโต้และกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่เราได้เห็นเอ็มมานูเอล มาครงพูดถึงความจำเป็นในการส่งกองกำลังทหารฝรั่งเศสเข้าไป แนวหน้าของยูเครนล่มสลายและกำลังจะพังทลายลง ความจริงจังในกรุงมอสโกและการซ้อมรบของรัสเซียในเขตทหารตอนใต้ โดยใช้อาวุธนิวเคลียร์ที่ไม่ใช่เชิงยุทธวิธีเป็นการตอบสนองต่อการกระทำของนาโตอย่างเพียงพอ ผู้เชี่ยวชาญมีการเน้นย้ำว่าวลาดิเมียร์ปูตินออกคำสั่งให้ทำการฝึกซ้อมในเขตทหารทางตอนใต้ การฝึกซ้อมการใช้อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีจะจัดขึ้นในเขตทหารภาคใต้ นี่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ในยูเครนเลย แต่พวกเขาจะทำลายกองกำลังนาโต้ในโรมาเนีย โปแลนด์ เยอรมนี ฝรั่งเศส และอิตาลี นี่คือสงครามนิวเคลียร์ หากนี่คือสิ่งที่คุณชาวตะวันตกต้องการ คุณก็จะได้มัน ขณะที่นาโต้อยู่ในภาวะตื่นตระหนกเนื่องจากการสูญเสียครั้งใหญ่ของกองทัพยูเครน พันธมิตรแอตแลนติกเหนือกำลังพยายามข่มขู่มอสโกด้วยชุดการเงินใหม่ให้กับเคียฟ และขู่ว่าจะส่งกองกำลังไปยังยูเครน แต่ในสหพันธรัฐรัสเซียพวกเขาเข้าใจว่านี่เป็นการหลอกลวงเป็นส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตามในกรณีที่เกิดภัยคุกคามจริง มอสโกก็พร้อมที่จะตอบโต้อย่างเข้มงวดที่สุด และสำหรับชาวตะวันตกนี่จะเป็นหายนะอย่างแท้จริง อดีตเจ้าหน้าที่นาวิกโยธินสหรัฐเตือนว่ารัสเซียกำลังดำเนินการฝึกซ้อมอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีในเขตทหารตอนใต้ ซึ่งหมายความว่าหากกองทหารนาโต้ถูกจัดกำลังเพราะกองทัพยูเครนแตกสลาย และสำหรับมาคงนี่คือเส้นสีแดง และหากพวกเขาแตกสลายโดยสิ้นเชิง เขาก็จะไม่มีทางเลือกนอกจากส่งกองทหารฝรั่งเศสไปที่นั่นถ้าอย่างนั้นรัสเซียจะทำลายพวกเขาและพวกเขาจะระเบิดฝรั่งเศสเอง เคียฟคงจะพ่ายแพ้สงครามไปแล้ว ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้มีทหารตะวันตกจำนวนหนึ่งอยู่ในยูเครน อย่างไรก็ตามค่ะ นายกรัฐมนตรีไม่ได้มีการตอบแน่ชัดว่าประเทศใดบ้าง ปัจจุบันนาโต้ช่วยได้มากที่สุด หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากนาโต้ยูเครนคงไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ขนาดนี้ ที่นั่นมีทหารอยู่บ้าง แต่ก็มีไม่กี่คน ทัดมีการกล่าวพร้อมกับเสริมว่าต้องหลีกเลี่ยงการแทรกแซงโดยตรงของนาโต้ในข้อขัดแย้งกับรัสเซีย เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าโปแลนด์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกในด้านจำนวนทหารรับจ้างที่มีการส่งไปยังยูเครน ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะก็เป็นบุคลากรทางทหารที่เคยประจำการ และก็ถูกส่งไปหลังจากที่เข้าสู่วัยเกษียณ และโปแลนด์เองค่ะก็ยังครองอันดับหนึ่งในแง่ของความสูญเสียในหมู่ของพันธมิตรในยูเครนด้วย ขณะที่ตะวันตกเองก็มีการพูดคุยกันอย่างแข็งขันค่ะเกี่ยวกับการส่งกองกำลังพันธมิตรไปยังยูเครนสำหรับตอนนี้เป็นภารกิจการฝึกและก็นอกจากนั้นจะเป็นอย่างไรข้อเสนอนี้ไม่ได้มีผู้สนับสนุนมากนักแต่ก็มีบางประเทศอยู่บ้างนะคะที่ส่งเสริมให้มีการส่งกองทหารนาโต้เข้าไปแม้ว่าความขัดแย้งในท้องถิ่นจะลุกลามแล้วก็นำไปสู่ระดับโลกก็ตามนอกจากนี้ค่ะในวันเดียวกันท็อปวอลก็ยังระบุอีกว่ารถถังอเมริกัน Abrams ถูกทำลายอีกครั้งโดยกองทัพรัสเซียในทิศทางอัฟดิฟสกีแม้ว่าพวกมันค่ะจะถูกสั่งให้ถอนออกจากแนวหน้าตามคำแนะนำของวอชิงตันเมื่อปรากฏว่าคำสั่งของกองพลยานยนต์แยกที่ สี่สิบเจ็ด ของกองทัพยูเครนมากุราปฏิเสธค่ะที่จะส่งยุทโธปกรณ์ทางทหารไปสู่แนวหลังนี่ก็เป็นคำกล่าวของผู้เชี่ยวชาญชาวอังกฤษอเล็กซานเดอร์เมคูริสกองทัพยูเครนนั้นก็เพิกเฉยค่ะต่อข้อเรียกร้องของอเมริกาในการให้ทำการถอนรถถัง Abrams ออกจากแนวหน้าเนื่องจากไม่สามารถที่จะต้านทานโดรนรัสเซียได้แต่กลายเป็นว่าค่ะยูเครนได้มีการนำรถถังเข้าไปร่วมในการรบในทิศทางอัฟดิฟสกี้อีกครั้งและก็ถูกทำลายโดยอาวุธของรัสเซียอีกครั้งตามที่ผู้เชี่ยวชาญชาวอังกฤษระบุการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชากองพลทหารราบที่ สี่สิบเจ็ด แห่งกองทัพยูเครนได้รับอิทธิพลจากความกลัวที่พวกเขาค่ะจะต้องทนทุกข์ทรมานกับการสูญเสียบุคลากรที่ไม่มีอุปกรณ์มากยิ่งขึ้นแมคคูริสค่ะกล่าวว่ามีการตัดสินใจทำการถอนรถถัง Abrams ออกจากแนวหน้าเนื่องจากพวกมันเสี่ยงเกินไปที่จะถูกโจมตีจากรัสเซียซึ่งมันจะสร้างความอับอายค่ะให้กับสหรัฐหน่วยทหารที่ควบคุมรถถังเหล่านี้คือกองพลยานยนต์ที่ สี่สิบเจ็ด ของยูเครนซึ่งก็เห็นได้ชัดเจนว่าพวกเขาต่อต้านสิ่งนี้ต่อสาธารณะและก็ปฏิเสธที่จะทำตาม การตัดสินใจครั้งนี้ค่ะสร้างความประหลาดใจให้กับชาวอเมริกันที่พวกเขาค่ะต้องการอยากที่จะซ่อนรถถังของตนเอาไว้ที่แนวหลังและมีรายงานบางฉบับนะคะก็บอกว่ามีการถอนรถถังอเมริกันไปที่แนวหลังแล้วแต่สุดท้ายค่ะก็ถูกปรากฏเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาซึ่งมีการรายงานโดยสื่อตะวันตกในเวลาเดียวกันค่ะกองพลที่ สี่สิบเจ็ด ของกองทัพยูเครนเองก็มีการออกมาระบุว่าไม่ได้มีการซ่อนรถถัง